สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีวิธีมาแนะนำนะครับ เอาใจสายโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการปิดสถานะนะครับ ไม่ออนไลน์ในแชท Messenger บน Facebook ของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่าปิดสถานะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger บน Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังส่วนในแอปพลิเคชัน Messenger แล้วนะครับ ก็ในก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของโปรไฟล์นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ซ้ายมือครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้ามากันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของเมนูที่เขียนว่าสถานะกำลังใช้งานนะครับเมื่อเข้ามาเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่าสถานะการใช้งานนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนปุ่มนะครับปุ่มแสดงปุ่มแสดงสถานะกำลังใช้งานนะครับ เลื่อนจากปุ่มซ้ายไปขวากันนะครับ เมื่อเราเลื่อนปุ่มแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมาว่าเราต้องการที่จะปิดสถานะกำลังใช้งานอยู่หรือไม่นะครับ ก็ก็ให้เราทำการเลือกในส่วนของปุ่มปิดกันได้เลยครับ เมื่อเลือกปุ่มปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนตัวระบบนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ต่อไปเราก็จะไปตรวจสอบที่สถานะกำลังใช้งานของเราอยู่นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าสถานะกำลังใช้งานของเราก็ได้ทำการปิดสถานะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะไม่เห็นว่าเราออนไลน์อยู่ เราก็จะไม่เห็นว่าใครออนไลน์อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังแชทได้ปกตินะครับ ก็ในส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปวิธีแนะนำวิธีการปิดสถานะกำลังออนไลน์ในแชท Messenger ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ STE iT Channel ขอบคุณและสวัสดีครับ